สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับในช่องรถครอบครัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีรถครอบครัวนะครับ แบรนด์ Toyota นะครับเป็น Fortuner 2.4V ขับ 2 นะครับปี 2018 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 959,000 บาท ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับผมแล้วก็ ไม่ยุ่งยากนะครับนี่ครับสีบรอนซ์เงินสีเดิมจากทางโรงงานนะครับ ผิวพรรณตัวรถผิวเดิมๆเลยนะครับ กระจังหน้านะครับผมของโฉมนี้ของเขานะครับ จะเป็นแบบกระจังหน้าโครเมียม 3 ชั้นนะครับ นี่ครับเงาๆสวยๆเลยนะครับ ส่วนของไฟหน้านะครับ จะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running นะครับผม นี่ครับที่เป็นเม็ดทั้งหมด 5 เม็ดตรงนี้ครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวไฟนะครับค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวนะครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับของเขาก็จะมาพร้อมกับตัวที่ครอบนะครับ ผมเป็นโครเมียมนะครับ ตัดด้วยตัวสีดำนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมค่อนข้างสวยเลยนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทาง Toyota นะครับผม เป็นแม็กขนาด 18 นะครับ ผมมาพร้อมกับตัวยางนะครับ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ผม ยางกู๊ดเยียร์นี่จะได้เป็นยางปี 2022 นะครับผม สภาพดอกยางก็ยังเหลือๆนะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ ตัวรถนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อนะครับ ผมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ นี่ พวกรอยซีลต่างๆนะครับ ผมจากทางโรงงานนะครับ ก็ยังมีเห็นนะครับ ผม นะครับ ตัวรถนะครับ ตัวนี้ชิดๆกันเลยนะครับ body นี้ body เดิมนะครับ ผมชิดๆกันนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ ผม ส่วนชายบันไดของเขาจะเป็นแบบสีดำด้านนะครับ ผมแล้วก็ ตัดด้วยตรงนะครับ เป็นสีเป็นผิวด้านๆตรงนี้ครับ ผมนี่ ผิวพรรณตัวรถนะครับ ผมด้านข้างนะครับใสๆเลยนะครับ บางๆเคาะไปนี่บางๆเลยนะครับ ผิวเดิมโรงงานนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ผมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตัวมือจับประตูนะครับ จะได้เป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับตัวกุญแจแบบ keyless นะครับ สามารถพกกุญแจนะครับ แล้วก็เปิดปิดแล้วก็ปลดล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ นะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับ สีบางเดิมนะครับเคาะไปบางเดิมเลยนะครับ นะครับ ด้านบนนะครับ ก็มาพร้อมกับตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ผมแล้วก็สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ ติดตั้งอยู่ด้านบนนะครับ ผม นะกระจกก็มาพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนครบเลยนะครับ ชุดไฟเบรกนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ผมนี่ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ผม มีกล้องมองหลังอะไรมาครบเลยนะครับ ผม พวกยงยางอะไหล่นะครับ นี่ด้านใต้นะครับ มีครบนะครับ ผม ตัวนี้ก็ประตูด้านท้ายนะครับ ก็เปิดไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เปิดออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับภายในนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับผมเนี่ยครับ ลึกๆสวยๆเลยนะครับผมรถไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะครับ นะครับผมพวก รอยนะครับผมประแจนะครับมาขันที่ฝากระโปรงฝาท้ายไม่มีนะครับนี่ครับ สภาพเดิมๆสวยๆตรงนี้อาจจะมีฝุ่นไปบ้างนะครับเป็นรอยฝุ่นนะครับ นี่ ตะเข็บเป็นอาร์คนะครับเรียงตัว ครบๆสวยงามนะครับผม นี่ เวลาปิดก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับสามารถปิดตรงนี้ได้เลยนี่ มันจะปิดตรงนี้นะครับ นะค่อนข้างจะสะดวกมากๆนะครับผม สำหรับตัว Fortuner นะครับแล้วก็เป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ของเรานะครับมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% เท่านั้นนะครับ ใครเครดิตปกติก็สามารถใช้ดอกเบี้ยนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับผม คันนี้ก็เบาะนะครับปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าด้วยนะครับ นะ สำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเข้มๆนะครับ อยู่สภาพเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยฉีกขาด นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็มีพวก โหมดนะครับปรับเครื่องเสียงครับสายวางสาย multifunction นะครับ มาพร้อมกับตัวเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับผมเนี่ยครับ เกียร์ก็ปรับที่มือตรงนี้ได้นะครับ ปุ่ม Push Start อยู่ด้านขวานะครับผม ในส่วนของกระจกนะครับผมก็เป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วก็อัตโนมัติทั้ง4บานเลยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ ภายในนะครับ ตัวชุดเครื่องเสียงนะครับก็เป็นเครื่องเสียงเดิมจากทางโรงงานนะครับก็เล่นพวก CD FM นะครับแล้วก็มาพร้อมทำงานร่วมกับตัวกล้องมองหลังนะครับผม แอร์ก็ได้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับเป็นแบบปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับผมตัวเกียร์นะครับผมของเขาก็จะเป็นแบบ ขั้นบันไดแบบนี้แล้วก็สามารถ เชนนะครับปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดให้เล่นนะครับเป็นพวก Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode นะครับผมไว้ใช้งานนะครับ ด้านในค่อนข้างจะหรูหรานะครับพวกแผงกั้นประตูต่างๆนะครับเนี่ยครับ มีบุหนาบุนุ่มพวกเนี้ยนะ สวยๆเลยนะครับ นี่ คันนี้ก็มีการติดกล้องนะครับจากเจ้าของเดิมมาให้ก็ตัวนี้ก็ติดตั้งไปให้นะครับตัวกล้องนะครับ มีที่เก็บของนะครับทั้งหมด2จุดนะครับเกียร์เก็บของนี่ เหลือๆเลยที่เก็บของต่างๆนะครับ2จุดด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของซอกประตูตรงนี้บ้างนะครับผมมาดูในส่วนของซอกประตูนะครับ มีครับพวกหัวน็อตประตูนะครับผมแล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ เนี่ยไม่มีร่องรอยขยับหรือว่ารอยที่มีประแจมาขันหรือว่ามาถอดประตูไปทำสีนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับแถว2นะครับผมเนี่ยครับเบาะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวฉีกขาดนะครับพวกแอร์ นะครับผมปรับอุณหภูมินะครับก็ปรับตรงนี้ได้เลยครับขอเป็นปรับแรงลมนะครับแล้วก็ตัวแอร์นะครับจะมีอยู่2จุดตรงนี้แล้วก็ มีจุดที่3นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับ จุดที่3เขาอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ แอร์จุดที่3นะครับแถว3ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับ แล้วก็ของเขามีจุด power outlet ทั้งหมด2จุดนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผม2จุด นะเป็นรถที่ค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็ครบครันมากๆนะครับสำหรับตัว Fortuner คันนี้นะครับผมเป็นตัวขับ4ขอขับ2แล้วก็ เครื่อง 2.4 นะครับก็ถือว่าเหลือๆนะครับใช้งานได้เหลือๆเลยนะครับ 2.4 นะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับว่า รายละเอียดห้องเครื่องของเขาเป็นไงว่า เดิมหรือเปล่านะครับไปดูหัวน็อตที่ฝากระโปรงกันนะครับว่าคันนี้เดิมหรือว่ามีถอดฝาไว้หรือเปล่าครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นดีเซล 2.4 นะครับ พวกรอยมาร์กสีแต้มสีนะครับผมจากทางโรงงานนะครับ ยังไม่เห็นนะครับผมรอยคราบน้ำมันจากซีลยางต่างไม่มีนะครับนะห้องเครื่องค่อนข้างจะสะอาดนะครับผมนี่ของเราดูแลให้อย่างดีนะครับผม ด้านแก้มนะครับด้านในนะครับหัวน็อตไม่มีขยับหัวน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ พวกสติกเกอร์มอกพวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับจากทางโรงงานที่ติดตั้งมาจากฝากระโปรงเดิมๆยังอยู่นะครับ ไม่มีรอยโดนพ่นสีทับไปแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยประจงประแจมาขันนะครับ สภาพเดิมโรงงานรอยซีลต่างๆนะครับผม คานด้านหน้าตรงๆรูกลมๆนะครับของคานด้านหน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีบิดไม่มีงอนะครับผม นี่นะครับให้ดูได้เลยพวกปั๊ม L ปั๊ม R นะครับ ยังอยู่ชัดๆคมๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับราคา 959,000 บาทนะครับ เครดิตดีนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้น 2.59 นะครับผม นะสามารถจัดดอกเบี้ยนี้ได้เลยนะครับใช้ดอกเบี้ยพิเศษนี้ได้เลยนะครับหมดเขตนะครับผม เดือนนี้นะครับมิถุนายนสิ้นเดือนนี้นะครับเท่านั้นนะครับสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนี้นะครับผมสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0831318826 เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาทักปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผม หรือใครอยากดูรถตัวจริงเข้ามาได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพไม่สะดวกไม่เป็นไรโอนจองออนไลน์เข้ามานะครับให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านได้เลยนะครับผม รับประกันออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับของเรามีบริการไฟแนนซ์มากกว่า 10 สถาบันการเงินนะครับผม ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะครับผมนะอย่างไรขออนุญาตฝากรถคันนี้ไปด้วยนะครับก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับแล้วก็ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับผมคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ